คุณบอสคะ
ครับ
นี่เป็นกาแฟที่เตรียมไว้ให้คุณโดยเฉพาะเลยค่ะ
ผมถามอะไรหน่อยสิ
คะ
คนที่ดูสดใสคนนั้นน่ะ เขาเป็นใครเหรอ
ทำให้มันถูกหน่อยได้ไหมต้องให้สอนตลอดเลยฮะโอ้ยกูจะบ้า
อ๋อ คนนี้เนี่ยเขาเป็นบอสบริษัทเราเองค่ะ
อ๋อ งั้นผมฝากเอากาแฟนี้ไปให้เขาหน่อยสิ
ฮะ
โอ้ยกูจะบ้าทำให้มันถูกเลยได้ไหมโอ้ยต้องให้สอนตลอดเลยโอ้ยโอ้ย
บอสคะ มีคนฝากมาให้อะค่ะ
คุณดูมีชีวิตชีวาจัง add ไลน์มาคุยกันหน่อยสิ
ใครเอามาให้วะ
หรือว่าคุณตั๊กเหรอ เขาต้องชอบเราแน่เลย
ทุกคน อีก5 นาทีเข้าห้องประชุมกันด้วย
โอ๊ยวันนี้คุณไฟเขาเป็นบ้าอะไรเนี่ยต้องจับผิดฉันอยู่ได้กล้าเล่นโทรศัพท์เลยเนี่ย
add มาแล้วเว้ยทักไลน์มาด้วยว่ะ
หวัดดี ขอบคุณสำหรับกาแฟนะ
มาทุกคนวันนี้เราจะประชุมเกี่ยวกับ
หวัดดี ชอบกาแฟไหม
ขอบคุณนะ คุณรู้ได้ไงอ่ะว่าฉันชอบดื่มกาแฟหวาน
ฉันว่าแล้วเธอต้องชอบฉันแค่เราก็หล่อซะด้วยสิ เพราะฉันชอบเธอไง เวลาเธอยิ้มมันหวานเจี๊ยบยิ่งกว่าน้ำตาลในกาแฟซะอีก
ทำไมเธอเป็นผู้หญิงตรงๆแบบนี้เนี่ย จีบกันขนาดนี้ก็เขินแย่สิ
ขออนุญาตนะคะ ขอโทษที่ต้องให้รอนานนะคะ ฉันเป็นตัวแทนจากบริษัท 991 กรุ๊ปมาเซ็นสัญญาร่วมงานระหว่างบริษัทเราค่ะ
ทำไมวันนี้เธอดูเย็นชากับเราจัง
เรื่องรายละเอียดของงานเนี่ย ฉันได้อธิบายไปให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ คราวก่อนเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่อง
อ๋อ เธอต้องการแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแน่เลยมืออาชีพสุดๆ ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นครับ ผมเซ็นครับ เรียบร้อยครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมให้คุณครับ
ฮะ ให้ฉันเหรอคะ เนื่องในโอกาสอะไรอะ
รับไปเถอะนะครับไม่ต้องเกรงใจผมตั้งใจให้จริงๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคะ ขอโทษนะคะ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะเดี๋ยวฉันเอาเสื้อกลับไปซักให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ หรือว่าเธอกำลังสร้างโอกาสเจอเราครั้งต่อไป งั้นก็ รบกวนหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
เธอจะชอบไหมนะ เออนี่ไข่มุก
คะ
ช่วยเอาอันนี้ ไปให้คนที่ซื้อกาแฟผมหน่อยสิ
ฮะ คุณบอสคะ นี่เป็นของฝากจากบอสบริษัทเราค่ะ
ขอบคุณครับ เพิ่งกลับไปแป๊บเดียวรีบให้คนเอาของมาให้ สงสัยจะชอบเรามากแน่ๆเลย
ได้รับเสื้อยัง เห็นใส่เสื้อเปียกแล้วกลัวไม่สบายตัวก็เลยซื้อใหม่ให้ชอบเปล่า
โอ้โห ต้องเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอแกล้งทำน้ำหกใส่เราแล้วก็ซื้อเสื้อมาให้ใหม่เนี่ยนะ ดูหน่อย ทำไมเป็นสีนี้วะ ไม่เป็นไรสงสัยเป็นสีที่เขาชอบ ขอบคุณนะชอบมากเลยงั้นวันอาทิตย์ไปดูหนังด้วยกันไหม เดี๋ยวเลี้ยง
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยคุณบอส คุณใส่เสื้อที่ผมซื้อได้ยังไงเนี่ย อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยคุณบอส คุณ add ไลน์ผมมาทำไมเนี่ยผมชายแท้แมนทั้งแท่งนะเว้ย
ผมก็ชายแท้เหมือนกันน่ะแล้วคุณแกล้งเป็นผู้หญิงมาหลอกผมทำไมอ่ะ
ผมนี่นะ
เออ
อุ๊ยขนลุกว่ะ
เดี๋ยวก่อน ไหนๆผมก็ซื้อตั๋วหนังมาแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่รังเกียจ มานั่งเบียดด้วยกันป้าเต็ง
ไอ้บ้าผมไม่ตลกนะนี่ทั้งบ้านเลยเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นผมล้อเล่น ผมล้อเล่น
นั่นมัน คุณบอสกับคุณไฟนี่ แล้วเขามายืนทะเลาะอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย
ช่างเขาเถอะเรามันคนนอกเนี่ยอย่าไปยุ่งเลย เราไปดูหนังกันดีกว่าที่รัก
ได้เลยจ้ะที่รัก
โอ้ผมล้อเล่นคุณไป ผมล้อเล่น ผมล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยล้อเล่น